ช่วงนี้มีรายงานพิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะครับไปติดตามผลงานนักแบดมินตันคนพิการไทยในศึกพาราแบดมินตันอินเตอร์เนชั่นแนลที่นครราชสีมาจากคุณโสภิตครับ
การแข่งขันพาราแบดมินตันอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพต้องบอกว่าได้รับความสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะมีนักกีฬามากถึง สองร้อย คนนะคะจาก ยี่สิบแปด ประเทศเข้าร่วมส่วนผลงานของนักกีฬาไทยเราวันนี้ค่ะหลายคนทำผลงานได้ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องวีมงคลบุญสุนค่ะเจ้าของเหรียญทองแดงพาราลิมปิกปารีสเกมก็คว้าชัยสองนัดติดต่อกันแล้วค่ะ การแข่งขันแบดมินตันคนพิการนานาชาติ เอ็น เอส ดี เอฟ Thailand Para Badminton International จัดกันที่หอประชุมสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยภายในสนามเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีทัพนักกีฬาเข้าร่วมคับคั่งนะคะโดยในส่วนของทีมชาติไทยส่งชิงชัยล่าเหรียญทั้งหมด ยี่สิบหก คน วันนี้เป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มค่ะมีนักแบดไทยหลายคนลงสนามนำโดยสามนักกีฬาดาวรุ่งชุดพาราลิมปิกเกมส์ที่ฝรั่งเศสเมื่อปีที่แล้วไปเริ่มกันที่กลุ่ม D คลาสยืน เอส แอล สาม มงคลบุญสุนความหวังทีมชาติไทยมือ สิบสาม ของโลกลงสนามนัดสองพบกับจูดองแจมือ สิบแปด ของโลกจากเกาหลีใต้ เกมนี้เจ้าวีมงคลเจ้าของเหรียญทองแดงพาราลิมปิกปารีสเกมอย่างรักษาฟอร์มเก่งใช้เวลา สามสิบสี่ นาทีชนะไป สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ คะแนนคว้าชัยสองนัดรวดต่อจากเมื่อวานที่ชนะอินเดียพร้อมกับการันตีผ่านเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายแม้ว่ายังเหลือเกมรอบแรกอีกหนึ่งนัดที่จะเจอกับแมทธิวโทมัสมือ แปด ของโลกจากฝรั่งเศสในวันพรุ่งนี้ โดยมงคลยอมรับนะคะว่ามีอาการบาดเจ็บข้อศอกตั้งแต่จบปารีสเกมทำให้ซ้อมได้ไม่เต็มที่นักแต่จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเก็บคะแนนสะสมอันดับโลกลุ้นตั๋วไปพาราลิมปิกเกมส์ที่สหรัฐอเมริกาให้ได้ค่ะ
คาดหวังก็คาดหวังอยู่ เพราะว่าด้วยได้คะแนนก็หายไปเยอะเลย แล้วก็ต้องไล่เก็บคะแนนใหม่ แล้วก็มารอบนี้ก็ต้องเข้ารอบให้ลึกที่สุดอะครับ แล้วก็บวกกับแบบเจ็บ เจ็บนิดนึงตรงข้อศอกไปหาหมอหมอบอกว่าเป็น tennis elbow ครับ แต่ก็ยังพอตีได้อยู่ มีมีผลระยะยาวแน่นอนเพราะว่าแต่ว่าต้องรักษาเรื่อยๆครับ มันก็จะบรรเทาไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะต้องมีช่วงที่พักด้วย พอดีที่ผ่านมาไม่ได้พักเพราะว่ามันใกล้จะแข่งที่บ้านเรา ก็เลยซ้อมต่อเนื่องมันก็เลยไม่หายหมอตามหลักแล้วหมอให้พักเลย แต่ว่าเราพักไม่ได้เพราะจะมาแข่ง
ส่วนคลาสยืน เอส แอล สี่ กลุ่ม C สิริพงษ์เติมอารมณ์รองแชมป์โลกคู่ผสมปีที่แล้วนัดแรกเอาชนะอินโดนีเซียมานะคะวันนี้แข่งนัดที่สองเจอกับโจเกสโยเกสชาวอินเดียคู่นี้ดวลกันสนุกสูสีค่ะก่อนเป็นนักตบลูกขนไก่จากอินเดียแซงชนะไป สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด คะแนนทำให้สถิติทั้งสองคนชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนัดเท่ากัน ปิดท้ายกันที่หญิงเดี่ยวคลาส เอส เอช หก นัดที่สองค่ะ ฉายแซ่ย่างมือ สิบหก ของโลกชาวไทยเจองานหนัก ก่อนจะแพ้ให้กับนิตยาศรีสุมาธีศิวาน มือหนึ่งของโลกและเหรียญทองแดงพาราลิมปิกเกมส์เมื่อปีที่แล้วชาวอินเดีย สอง เกมรวด สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด เก้าต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่งผลให้นิตยามือหนึ่งของรายการคว้าชัยสองนัดรวด การันตีผ่านเข้ารอบ แปด คน ขณะที่ฉายแซ่ย่างชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนัด ตอนนี้อยู่อันดับที่สองของสายยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันพรุ่งนี้ยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มทั้งคลาสนั่งและคลาสยืน เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ